สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ดูรีวิวสุดๆยอดยอดเยี่ยม กระเทียมดองไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วนะครับผมหนังบ้าอะไรได้100คะแนนเต็มอย่าง Werewolf by Night พอไปถึงรีวิวแรกที่ทุกคนเนี่ยดูจะว้าวกันมากๆกับเรื่องราวนี้เลย ก็นับได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆของ MCU ถูกไหมนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย MCU ก็มีกระแสที่คนเนี่ยบ่นกันเยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Marvel เองเนี่ยพอมาทำซีรีส์อะไรแบบนี้มันก็มีความเป็นซีรีส์มากจริงๆอ่ะแบบไม่ได้แบบมีความเป็นหนังฮีโร่เท่าไหร่เป็นเหมือนการเอาซีรีส์เนี่ยเข้ามาผสมกับหนังฮีโร่มากกว่าถูกไหมแต่เนี้ยผมเองก็ชอบมากๆ แต่ก็เข้าใจแฟนๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยเฮ้ยมันมีข่าวดีมาแล้ว เหมือนเป็นการชุบชีวิต MCU ขึ้นมาเลยหลายๆคนบอกแบบนั้นกับความสุดยอดของ Werewolf by Night ที่หลายๆคนยกย่องให้เป็นซีรีส์แล้วเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของ MCU เลยด้วยซ้ำแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมปัญหาเนี่ยมันก็มีมาเหมือนกันนะครับในตอนนี้เองเนี่ยหนึ่งในโปรเจกต์ของ Marvel เนี่ยนะครับผมก็คือตัวของ Blade นักล่าแวมไพร์ที่แฟนคลับ Blade จากแบบวัยเด็กก็คงจะรอดูกันไม่ไหวเลยถูกไหมแล้วก็อยากจะเห็นด้วยว่า Blade เนี่ยจะมาล่าแวมไพร์ในจักรวาล Marvel ยังไง หนัง Blade ที่เคยทำมาเนี่ยมันเลือดสาดมากๆเลยนะ มันจะมาในเรท R หรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าแบบถ้าจะเอามาทำในยุคนี้เองอะเลือดสาดโอ้โหดขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับบรรทัดฐานของ Marvel เท่าไหร่ถูกไหมแต่ที่นี้เองเนี่ยก็มีการซิกแซกได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Deadpool เองเนี่ยก็มาเรท R เหมือนกันนะครับผมแต่ Blade เองในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของผู้กำกับ Blade อย่างตัวของบาสแซมทาริกเนี่ยได้ถอนตัวออกจากการกำกับงาน Blade แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้เลยครับผมทำไมถึงมีการถอนตัวของผู้กำกับกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าตารางงานเนี่ยมันไม่ตรงกันนั่นเองนะครับจากตารางการถ่ายได้ไม่ลงตัวนะครับผมแล้วก็มีการเหมือนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ผู้กำกับก็แบบว่าโอ้โหเป็นแบบนี้เนี่ยทำไม่ไหวแล้วนะครับผมเพราะว่าอาจจะเข้าใจได้ว่าการถ่ายหนังเองเนี่ยมันก็มีการแก้ไขมีการเปลี่ยนอะไรกันได้ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยล็อกมาวันนี้แล้วต้อง fix เป็นแบบนั้นเลย คืออันนี้เป็นกับทุกกอง production อยู่แล้วนะครับผมอย่างแบบ Wakanda Forever เนี่ยก็มีเพิ่งถ่ายเพิ่มไปเองเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เลยอ่ะเดือนกันยาเนี้ยเพิ่งถ่ายเพิ่มไปเองนะครับแล้วหนังจะฉายแบบเดือน 11 อยู่แล้วนะครับผมก็แบบงานเร่งงานด่วนคือมันมีความแบบมีความเร่งรีบ make it happen อยู่เยอะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของบาสแซมทาริกเขาก็แบบเหมือนจัดตารางได้ไม่ลงเนี่ยนะครับผมก็เลยโอเคขอถอนตัวออกจากโปรเจกต์ก็แล้วกัน ซึ่งการถอนตัวแบบกระทันหันแบบนี้เนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะกระทบกับหนัง Blade มากๆเลย เพราะว่าหนัง Blade เองเนี่ยนะครับผมจะมีกำหนดการเปิดถ่ายเนี่ยในเดือนพฤศจิกาที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าถือได้ว่า Marvel เนี่ยต้องเจอปัญหาตรงนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่สามารถหาผู้กำกับคนใหม่มาแทนได้ทันเวลาแล้วตารางอ่ะมันก็จะยิ่งถูกเลื่อนออกไปถูกป่ะแล้วยิ่งเลื่อนออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งชนกับวันฉายมากขึ้นเพราะว่า Blade เองเนี่ยไม่ได้ฉายในปี 2024 แต่มีกำหนดฉายในปีหน้าก็คือ 2023 ในวันที่ 3 พฤศจิกาก็คือมีเวลาประมาณ 1 ปีเท่านั้นเอง แล้วถ้ายิ่งปล่อยให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยตารางมันก็จะเผาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มี 2 ทางที่ดิสนีย์เนี่ยสามารถทำได้ Marvel สามารถทำได้ 1 เลยนะครับผมก็งานเร่งนะครับงานอาจจะออกมาลวกๆหน่อยนะครับผมแต่ก็ต้องทำใจถ้าอยากให้มันลงมาเต็มเวลาถูกไหมต้องแบบหาคนให้ทันมากๆอ่ะ make it happen สุดๆอ่ะ อันนี้เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากกับ2นะครับผมก็แค่เลื่อนวันฉายออกไปให้มันไกลขึ้นอีกสัก 2 เดือน 3 เดือน หรืออาจจะไปต้นปี 2024 เลยเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆก็รอได้เหมือนกัน เพราะว่าหลังๆเองเนี่ยก็มีหลายจุดนะที่รู้สึกว่าหนัง Marvel เนี่ยค่อนข้างจะเร่งงานเผามากๆเลยอ่ะ CG มันแบบไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้นแล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เองก็เข้าใจได้ว่าด้วยความที่จำนวนหนังมันเยอะขึ้นมากๆเนี่ยมันก็ต้องทำให้มันเสร็จออกมาเพื่อจะดำเนินเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องขนาดใหญ่อ่ะคือมันไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องในเนื้อเรื่องหนังเรื่องเดียวถูกป่ะแต่เนื้อเรื่องใน MCU อ่ะมันเป็นก้อนใหญ่ๆที่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันอันใดอันหนึงพลาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะพลาดกันหมดนะครับอาจจะสลับที่บางอันได้ แต่บางอันที่เป็นเหมือนจุด core หลักๆเนี่ยก็อาจจะสลับไม่ได้นะครับผมตรงนี้เองก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของ Marvel อยู่เลยนะ Marvel เองก็คงรีบจัดการเรื่องนี้อยู่นั่นแหละจากการถอนตัวของผู้กำกับในครั้งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่การถอนตัวแบบปล่อยจอยซะทีเดียวเลยนะก็ยังไม่ได้เทงาน 100% นะครับผมตัวของบาสแซมทาริกเนี่ยก็ยังคงอยู่ช่วยในตำแหน่ง Executive Producer ไปต่อนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่สามารถกำกับทุกอย่างได้เต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการหาผู้กำกับคนใหม่มา แต่ก็ยังอยู่ช่วยงานในฐานะ Executive Producer ไปต่อนะครับผมก็ถือได้ว่ายังคงแบบไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นนะไม่ใช่แบบโอ้ปล่อยจอยกูไม่เอาแล้ว ก็ยังคงช่วยอยู่นะครับแต่ถามว่าหนังเรื่อง Blade เนี่ยเจอปัญหาไหมบอกเลยว่าการออกของผู้กำกับนี้นั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับแต่จะแก้ได้ทันหรือเปล่า ผมคิดว่า Marvel เนี่ย make it happen ได้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเหรียญจะออกทางไหนจะไปเลื่อนหนัง หรือว่าจะแบบเร่งหาคนมาแทน แล้วก็เร่งทำหนังให้เสร็จจะได้ลงได้ตรงเวลาเหมือนเดิม แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะออกมายังไงเนี่ยผมก็พร้อมสนับสนุนอยู่ดีนะครับ แล้วผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับ Blade มาตั้งแต่แบบว่าตอนที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Blade มันอยู่ในจักรวาล Marvel อะไอ Blade ที่เราเคยดูมาสมัยก่อนเนี่ยเลือดสาดฟันแวมไพร์เนี่ยผมก็ชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยมีความแอบกลัวด้วยนะรู้สึกว่าเลือดมันเยอะเหลือเกินเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นแฟนคลับ Blade มาเลยอะแล้วพอได้ยินว่า Blade จะมาอยู่ใน MCU อะก็พร้อมดูมากๆเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ ก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันให้ Marvel สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างออกมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ